สร้างลายแพทเทิร์น Pattern Adobe Illustrator นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool ก็มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้มี fill เป็นสีม่วง จากนั้นพี่ก็เลือกวงกลมวงนี้เอาไว้ มาที่ Effect มาที่ Warp แล้วก็มาที่ Shell Upper นะครับ ตรงนี้ Click Preview ตรงนี้พี่จะปรับตรงนี้เลือก Horizontal นะครับ แล้วก็เราเลือกปรับไปสักประมาณนี้ หลังจากนั้นเมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็กดโอเค จากนั้นก็ยังเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้มาที่ Object แล้วก็มาเลือก Expand Appearance พี่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้น จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Line Segment เลือกเครื่องมือ Line Segment กดชิปค้างไว้ เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้เป็นสีเทา เส้นตรงมีความหนาที่ 14 ปอยต์จากนั้นเราก็เลือกเส้นตรงเส้นนี้เอาไว้ มือซ้ายก็กดชิปกับ Alternate มือขวาก็กดเมาส์ซ้าย ดึงลากเป็นการ Copy เส้นมาอีกหนึ่งเส้นในระดับที่เราต้องการนะครับ ในระยะที่ห่างพอประมาณ จากนั้นเราก็ปล่อยมือ จากนั้นก็ Ctrl D แล้วก็ Ctrl D Ctrl D ไปสักพอประมาณนะครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ป จากนั้นก็เลือกเส้นตรงเอาไว้มาที่ Effect มาที่ Warp แล้วก็มาที่ R ตรงนี้ X Preview ตรงนี้คลิก Horizontal นะครับ อันนี้ถ้าตัวเลขมันน้อย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าไปทางนี้มันก็จะโค้งสูงขึ้น ถ้ามาทางนี้นะครับ มันก็จะต่ำลงแบบนี้ อันนี้พี่ต้องการให้มันโค้งสูงขึ้นแบบนี้ เอาสักประมาณนี้ จากนั้นพี่ก็กดโอเค อันนี้พี่จะเลือกวางให้มันอยู่กึ่งกลาง ตรงนี้ก็เช่นกัน เลือกวางให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้ ตอนนี้นะครับพี่ก็จะ เลื่อนมา ให้มัน ทาบ สักประมาณแบบนี้ก็เหลือสีม่วง ข้างบนแบบนี้แล้วก็เหลือสีม่วงข้างล่างประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือกเส้นตรงเส้นเอาไว้นะครับเส้นโค้งๆเนี่ยนะครับ จากนั้นก็มาที่ Object มาที่ Expand Appearance แล้วก็กลับไปที่ Object อีกรอบหนึ่งเลือก Expand ตรงนี้ติ๊ก Fill และ Stroke แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกวัตถุทั้งหมด มาที่ Windows มาเลือก Pathfinder แล้วก็มาเลือก Divide จากนั้นคลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder มาเลือกตรงนี้ Fill เป็น None แล้วเราก็เลือกลากเครื่องมือ Shape Builder ผ่านไปแบบนี้ แล้วก็ลากผ่านมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้ใช้เครื่องมือ Selection Tool คลิกไปครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เลือกลากมา ให้มันโดนเฉพาะ วัตถุพวกนี้นะครับ เอาใหม่ มันไปโดนอันอื่นด้วย เราจะลากจากตรง อันนี้พี่ delete ทิ้งไปก่อน หลังจากนั้นพี่ก็จะลากมาแบบนี้ แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปแล้วก็ Ctrl X เป็น Edit Cut นะครับ จากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ delete ทิ้งไป แล้วก็ Ctrl V เป็นการ edit page กลับคืนมา เราก็จะได้ ตัวแบบแบบนี้ เราก็เลือกตัวแบบเอาไว้ มาที่ Object มาที่ Pattern มาที่ Make ตรงนี้ พี่จะ ใช้ name เป็น new pattern 4 นะครับ แล้วก็ตรงท้ายๆพี่จะเลือกเป็น Grid by row ตรงนี้พี่จะ ตรงคำว่า height เนี่ยครับ ตรง width เนี่ย พี่ใช้ เท่านี้นะครับ แต่ตรง height พี่จะลดมันลงมา ลดมันลง แบบนี้ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันมาทับซ้อนกัน ทับซ้อนกันจนไม่เห็นช่องว่างนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้อง เลื่อนเข้ามาให้มัน เข้ามานิดนึง สักประมาณนี้ หลังจากนั้น ตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง เข้าไปอีกหน่อยนึง เพื่อไม่ให้เห็นช่องว่างสีขาวๆ ตรงนี้พี่จะเลือกเป็น overlap พี่จะเลือกเป็น right in front แล้วก็ bottom in front แบบนี้ ตรง Copy พี่จะเลือกเป็น 5x7 จากนั้นก็กดคำว่า Done ยกแบบออกไปข้างนอก Pattern มันจะเข้ามาอยู่ใน Swatch ก็คือนี่ครับ New Pattern 4 จากนั้นพี่ก็จะมาที่ Ellipse Tool มาเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้ง เลือกสร้าง Background ที่ 1920 แล้วก็ความสูง 1080 พิกเซล กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมด จากนั้นก็เข้ามาใน Swatch เนี่ยนะครับ เข้ามาเลือก New Pattern 4 แบบนี้ อันนี้จะเส้นมันอยู่ที่การเลือกใช้เส้น ถ้าเราใช้เส้นใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเลือกเส้นเล็กๆ มันก็จะเป็นอย่างในแบบนี้นะครับ สร้างลายแพทเทิร์น Pattern Adobe Illustrator ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ